สวัสดีค่ะ ช่องสาวพร ชาแนลนะคะ วันนี้สาวพรก็จะพามาดูบรรยากาศตอนพระอาทิตย์จะตกดินนะคะ ที่เรามองเห็นตรงพระอาทิตย์ตรงนั้นนะคะ เป็นเป็นเกาะ เกาะล้านนะคะ นี่สาวพรก็มาฝั่งนี้นะคะ ฝั่งที่เราจะขึ้นไป ขึ้นไปบนเขา ที่จะออกกำลังกายนะคะ นี่เป็นเป็นถนนขึ้นไปนะคะ ฝั่งนี้นะคะ ฝั่งทะเลที่แหลมมะลิฮายนะคะ ฝั่งนี้ที่จะที่เราจะขึ้นไปบนเขาพระตำหนักอยู่ฝั่งนี้คนละฝั่งนะคะ นี่ก็เป็น เป็นถนนที่สาวพร มานะคะ ฝั่งนี้นะคะ โอ้นี่ก็เป็นภูเขาข้างๆนี่ก็เป็นภูเขา นี่ก็ทาง ถนนที่สาวพรจะขับจะขับรถไปขึ้นไปข้างบน ขึ้นไปข้างบนที่จะไปออกกำลังกายข้างบนนะคะ วันนี้สาวพรเอาโทรศัพท์มาถ่ายคลิปด้วยวันนี้ บรรยากาศสวยมากสวยงามมากนะคะ พระอาทิตย์จะตกดินแล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ ตอนนี้ประมาณ ประมาณหกโมงกว่า จะหกโมงแล้วนะคะ ห้าโมงกว่า จะหกโมงแล้ว ให้ดูบรรยากาศนะคะ ผู้คนก็ ตอนเย็นก็จะมานั่งเที่ยวกันค่ะ เพราะว่าไม่มีแดดเนาะ แล้วบางคนก็ มาหาหอย เขาเรียกหอยอะไรเนาะ หอยนางรม หรือหอยอะไรนั่นแหละ นี่นะคะ สวยงามมาก เดี๋ยวสาวพรจะพาลงไปดูข้างล่างนะคะ จะพาลงไปดูข้างล่าง ลงไปตรงไหนเนาะ สาวพรก็จะพาลงไปดูนะคะ ตรงนี้ฝั่งฝั่งนี้ ฝั่งนี้นะคะ ที่เรามองเห็นเนี่ยก็ ทางที่สาวพรจะกลับห้องนะคะ ที่จะกลับห้อง ตรงนี้สาวพรจะกลับห้องนะคะ ถ้าเราขึ้นไปข้างบนนี้ ขึ้นไปข้างบนนี้ก็คือไปบนไปบนเขาที่สาวพรขึ้นไปออกกำลังกาย เห็นไหมรถมีรถขึ้นไปแล้วนะคะ มีรถขึ้นไปแล้ว สาวพรก็จะพาลงไปดู บรรยากาศข้างล่าง ไปดูน้ำนะคะ ตอนนี้น้ำก็ไม่ค่อยจะลงเท่าไหร่